แต่ว่าตา จัดตองไปแล้ว
สวัสดีครับเมื่อนี้ก็สิพากันมากักวังหว่านแหอยู่กุดเปงครับบ้านหนองแนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับสิเป็นจังไดรอติดตามกันครับ ไป
โอ้พระเอกช่องนี้นี่นี่นี่
มื้อนี้
พระเอกช่อง
ก็สิมีนำทีมโดย
นั่งกินข้าวบำบะ
แอเซียนเกี่ยวรถดำซิ่งรถดำบ่ได้รถดำนั่น แล้วก็มีป่าโอดครับ
เสียบพ่อใหญ่หลาย หาเงินนี่
ครับมีเซียนโอดกับเซียนโอด
โอ้ยยายบ่ได้หลุด
ว้าผู้เฒ่าครับ
เอารักรักหันเด้อ
ต้องทายผู้เขาเจ้าเฮ็ดเวียกเลย
พูดละ เสียนตองครับแผนกกองไฟ เสียนแอร์ บ่ได้เห็นกันโดนครับ หน้ากำคำเครียด
มันต้องทีมงานนี่มันก็เป็นตะมัน ทีมงานมึงน่ะ
<laughs> เอา พี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมสามหมื่นวิว
เดินดังกัน
หาครับ
น้ำเย็นจะผาย
จัดไปครับรอติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมเป็นลงอันนี้ซอยเพื่อนก่อนครับผม ไปเรื่อยๆกันครับไป เอาพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังจับจองที่นั่งกัน จับจองที่ยืนห่างแหกันอยู่ ผู้ลงก็ลงผู้วานก็วานครับพี่น้อง
ถึงเอาเสียงมัดไว้ทั้ง ยืนหัวไว้มันไปเด้อ พี่โก้เอ้ย
มึงมาใส่ไปอยู่ข้าวไปมึงจิ้งจิ้งจิ้งไปเลย
โอ้ลืมดึงไว้เพราะว่า
เอา นี่ฟาวครับฟาว เอากำลังแผลนี่กำลังห้าวครับพี่น้องครับ ถือบนถือเขาลุ้นกันครับ <laughs> เอาละครับ
ต่อไม่โอ้บ่อน
เสียครับอื้อ <laughs> เสียเสีย
บ่ได้เอาแหตีมาไว้ว่าเราแม่งกู
ล้อบอนเด้อ น้ำบกขุนขันล้อบอนนะ
ว่าเราหยังแล้วมันบ่บ่อน
เอาครับเสียแอครับเสียแอครับ
พูดล่ะนอกสถานที่ไป โอ้ยมือนุ่นก่อน มือนี่ก็กว้างกันเลย
กว้างเนี่ยนะเฮียบ้านหอดกันเบิดเลย
โอ้ทั้งนั้นน่ะ
<laughs>
ยกข้อหักกันทั้งนั้นเลย
ตอนปอบตอนปอบแล้วนะ
เอาปลาเลยนะ หัวหัวคือทั้ง
ถึกบ่เมื่อกี้เนี่ย ที่ตอนมันปอบนะ
คนเดียวบ้านเหือเลย
บ่ทันหือดิ อ๋อ
ไม่กับว่าข้าเนาะ ไปออกมาทอดจะขอบนะ
ให้เพิ่นกวนปลาอยู่กลางๆกันครับเฮาค่อยวัน
ห่าง
ครับ ปลาอยู่อีนี่บ่บ่อนดอกมันบ่หายใจดอก
เจ๋งแล้ว
<laughs> เออฝนหำ ฮึบ เอา วานแซวานมาไปครับ
ฉันจริงดิ้งก็ดีด้วยเพื่อน นั่นเป็นไง
นี่ออกมาแล้วติดก่อนนะ
อือ
เอ้า
แล้ว
เขาหน่อย
ครับ
นี่ถึงวันหัวอาหารได้กินแล้วเสียอากลากขาต้นบน กินแล้วมัน
มันก็สิเป็นการจอบบอนจังซี่แหละครับผมมันเพราะว่าหนึ่งมันเป็นห้วยเป็นคลองครับ มันก็บ่แม่นวังเอิ้นบ่แม่นก็บ่แม่นบ่อที่เฮาเลี้ยงไว้ครับ วานลงไปมันก็ฟ้าวแหน่ถึกแหน่ก็ธรรมดาครับ
ก็ซี่บ่เนาะ
<laughs> มันเป็นคลองมันเป็นห้วย บ่รู้ว่าปลามันอยู่จุดใดปลาจากใด พี่น้องครับ แม่น พูล่ะ อยู่หน้าไฟ ฟังนั่นไปได้กินตอนเที่ยงครับ โอเคครับ
โอ้คุณน่ะ ปืนเห็นบ่อยู่หน้าไฟพุ่นน่ะ
ครับผม
อากูย่างก่อน
ถ่ายอยู่หั่นดิ
เอาไปเศร้าตัวมันกิ้งแข็งเลย ไอ้ปลาดูเนาะ
ครับเมื่อกี้นี่ ปอมนะครับ ต่อต้อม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 
แม่งว่างั้นน่ะ
วานลงน้ำ เห็นว่าเย่ วานลงน้ำไหมดิ
ฮึบวันล่ะ <laughs> น้ำตื้นนะไม่อะไม่อะ เออเอาปลาหำครับได้ลุ้นแล้วครับได้ลุ้นแล้วครับพี่น้องครับ ครับ เราฟังนี่แหละครับ
เป็นโมโน
เอาครับ หมานประมาณรุ่นกันครับ
มากที่บ่อนนี้ต้องมากเลยวะ
พี่น้องครับ อือเหียทางครับ เหียทางครับพี่น้อง เอ้ยปลาตะโกก
อ้าวว่าเนี่ย
ปลากระมังปลากระมัง
จมนะพอว่ากันนะ
ชาครบปี
ปลากระมัง
ว่ากันเห็นปลามันจม
ปลาตาสวด
เออ
ว่ามัน บ่ตาไล่หรอกเว้ย
มันเดี๋ยวพอก็เห็นเสียไหม
โอ้
ก่อนเจ้าสิลงนั่นไหม
มันกัดจังซี่แล้วมันถึกมันก็คุ้มละ นั่นบ่พี่น้อง พี่น้องป้องปลายสุภูสุคนเนาะ
ยกไปว่าเห็นจมบุตตุบน้อยหนึ่งอยู่ไหม
อือว้า ครับ
เออตัวนี้สิใครอยู่เนาะ
ไข่เต็มท้องไปเลยละ น้องครับเอาแซ่บๆครับเฮ็ดกับข้าวน้ำกับน้ำแซ่บๆติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม เบิ้งพลังเสียแอไว้ได้เบิ้ง
เออซ้ำปลาจะเทียบไงกันนะครับก็ปีครับตรงไหน
ก็มันดึกมาพี่วะ เฮ้ยเออเออเออน้องเอา ตอดป้อมแล้วตอดป้อมแล้ว
พวกน้อยใช้ว่ากันนะ
สองสอง เบิ่งขวดน้ำอยู่ใต้บ่อรถ
แล้วยังไงก็เห็นอยู่เห็นอยู่ที่ไหนวะ
เอามาด้วย อื้อไฟเรา
เอ้ยโอ้ขึ้นฟองอากาศครับ ขึ้นฟองอากาศแล้ว เขาพูดว่าอย่างนี้ไหม
ว่าหันนั่งอยู่กับบอกจอยอยู่
<laughs> มันขึ้นฟองอากาศแล้วพี่น้อง มันไผ่แล้วครับมันไผ่แล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องไผ่อีกแล้วพี่น้องโอ้ แนวไม่เห็นหรอกพี่น้อง ครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เอาครับพี่น้องครับเสียแอห้าวแล้วครับ พี่น้องครับขนมค้าปากพี่น้อง เสียแอครับเสียแอครับ
โอ้ยปอบมึงเลย มันก็ซ้ำดังนั่นยังไงเห็นบ่จมนึงเลย
หมดชื่อก็ไป โอ้สมัยมันก็เปลี่ยนตอดป้อมสิ
นี่อย่าง
มันคือป้อมคือจมแล้วแก
ก็ไม่ก็ได้ แต่ว่าตัวไผ่ข้างล่างคิดว่า
ครับประสูตรหนึ่งแต้มแล้ว
ตัวที่กินส่วนตัวเนี่ย
ครับรุ่นครับรุ่นครับ ฮึบ ฮึบ
นี่ดิมาดูไหมตัวมันบ่อนไหม
นี่เดียว
ปลาตัวเดียว
ตัวหน่อยเดี๋ยว
ปลาสู
มันโตนุ่มอยู่
กิ่งเคียงพอดีปลาโดเนาะ
อันนี้ปลาสูตรนี่มันตอดเขาเวียนเลยเทียแต่ว่านะ
เอาครับพี่น้องครับ เสียแออีกแล้วครับ
อันที่ป้อม
เฮ็ดกับดักไว้พร้อม
เสียแอครับพี่น้องครับ ต่ำตึงตั้งแล้วท่านว่า
ขึ้นสายก็ได้
เทื่อนสายกระได ตกลงมันเป็นสายสะไดหรือสายกระได
สายกระได สายจะไดมันสามารถที่มีอยู่นี่
น้ำเริ่มคุ้นแล้วด้วยนี่ เอาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ หนึ่ง
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเท้าลากขึ้น
อืม เอาละครับมองเขาสิได้ไปปนนะ เอาพี่น้องครับ
เป็นไหนใจ
เสียนแอผู้เดียวนะครับวัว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 
ถ่ายดูถ่ายดูเลยนะ
<laughs> เสียแอคือเก่าแล้วครับเอาเอาห้าวห้าวห้าวเสียแอ พี่น้องบ่เสียดอกคันถือสายกระไดเฮ็ดไว้ซั่นนะ
เรามาซื้อสายกันได้เหรอ
ปะกุมเขาอย่าเอาไป แช่น้ำเด้อมันสิเน่า เมื่อกี้นี่ผมเอาแหที่ลงไปได้ประมาณโลนึงนี่แหละครับ <laughs> ช็อตเด็ดเลยบ่ได้ซ้ำ
หกเพียว ช่างหกเพียวแล้วไปพ่อ
โอ้โหผมมันเต้นออกอะ เขาเผาบ่พี่น้องเขาเผาบ่พี่น้อง เอารุ่นครับ ซูมซูเปอร์ซูมครับปึ๊บ
จุดจุดจุดเลี้ยวนะ
จะปากแข็งจะปากแข็ง พี่น้องครับ โคตรรุ่นอะโคตรรุ่นอะ เอาแม่พองี้มันคือเป็นตายุหันเบิดเทปปะตองนะ เออพี่น้องครับ เหทางแล้วพี่น้อง เหทางแล้วเหทางแล้ว เลยกอกหน่อยอีกแล้วกู
โอ้ยหาทางยังมีหางเอ้ย
ปะโดเลยมันบ่ได้กินเงี้ยจริง เอาพี่น้องครับเสียแออีกแล้วครับ เป็นพระเอกมือเดียวผู้เดียวเลย เสียแอครับ เสียแอครับ เอาเอิ้นก็ครับนะแม่เนาะเสียแอครับ อืม ครับ รอลุ้นครับพี่น้อง ฮึบ พี่น้องไอ้ลาย
ที่ไรเลย เงี้ยก็อยู่หันเนอะ
เอาครับเสียแอครับพี่น้องครับเสียแอครับ
จะจอมบ่เพื่อน
เสียแอครับ โอ้ยหนาฟังนี่นะแม่เนาะเออ
เข้าป่าอยู่
เสียแอครับ
เราป๊อปแล้วก็จม
ครับพี่น้องครับเสียแอครับ
ปลาขาวปลาขาว
เหียทีครับ เหียทีครับพี่น้องครับ เฮ้เหียทีครับพี่น้องครับ ฮึบหนึ่งตัว
โอ้ยอยู่เขา
เออ สวย นะครับ เสียแอครับจัดมาแล้วครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ <laughs> ใส่ประมาณเกือบสิบโลครับ ครับพี่น้องเอ้ย หาปูหาปลา ก็ได้พอได้อยู่ได้กินครับเบิ้ง แต่ละคนครับ เฮ้ยล่ะ <laughs> ได้อันนี้เลย นะครับเสียแอครับเสียแอ
ปลาตัวนี้นี่ไม่ใช่
คนมันกับมันเฮ้ยเอาพี่น้องครับเป็นบรรยากาศดีๆครับผม สำหรับคลิปนี้สสวัสดีครับ